เลิกเล่นหุ้นตลอดชีวิตเพราะว่าลงทุนไปแค่เดือนเดียวเนี่ยขาดทุนไปครึ่งแสนค่ะเรื่องตัวเองนะคะ พอเห็นบทความนี้เนี่ยในกลุ่มกลุ่มหนึ่งไงก็รู้สึกว่าเฮ้ยทำไมอ่ะก็เลยมานั่งดูหุ้นของเขานะคะ แต่ละตัวเห็นแล้วแบบมันปวดใจ คือที่บอกว่าปวดใจนะคะ เพื่อนๆมาดูไปด้วยกันนะ หุ้นที่เขาถือทั้งหมดเนี่ยเป็น penny stock นะคะ ซึ่งก็มี ดี ดับเบิลยู ติดเข้าไปด้วยนะคะ เห็นไหมคะว่าหุ้นเหล่านี้เนี่ยราคามันต่ำกว่า หนึ่ง บาทสำหรับหุ้นที่ต่ำกว่า หนึ่ง บาท เราจะเรียกกันว่า penny stock ไอ้หุ้น penny stock เนี่ยนะทุกคนเราอยากให้ไปดูกิจการก่อน ไปดูงบการเงินว่าเฮ้ยที่ผ่านมางบการเงินเขาเป็นยังไงหนี้สินสูงไหมขาดทุนเยอะหรือเปล่า ซึ่งส่วนใหญ่บริษัทที่เป็นหุ้นหลักสตาร์มักจะมีหนี้สินที่สูงอะไรแบบเนี้ยแต่ไม่ได้บอกว่าหุ้นในพอร์ตของเขาเนี่ยมันไม่ดีหรืออะไรนะและบอกเพื่อนๆที่เป็นมือใหม่เลยนะคะว่าการที่เรียนรู้ก่อนเนี่ยมันไม่ได้เสียเวลามากหรอกแล้วมันก็ไม่ได้ขาดทุนเยอะขนาดนี้ด้วยถ้าเกิดเรารู้ก่อนน่ะโดยเฉพาะหุ้น ดี ดับเบิลยู นะคะเพื่อนๆได้บอกเลยว่าไม่ควรจะเข้าไปลงทุนยิ่งมือใหม่เนี่ยอาจจะไม่รู้ว่า ดี ดับเบิลยู เวลาที่เราถือครองไว้นะคะหนึ่งวันสองวันสามวันทุกๆวันที่เราถือไว้เนี่ยเราจะโดนหักค่าคอมด้วยขาดทุนยังไม่พอแถมยังเสียค่าคอมอีกต่างหากและจากที่เห็นเลยนะคะจะบอกว่าหุ้น penny stock เนี่ยมันล่อตาล่อใจมือใหม่มากๆเพราะอะไรรู้ไหมเปอร์เซ็นต์ที่เวลามันขยับขึ้นทีเนี่ยมันสูงไงทุกคนเห็นไหมว่าจากราคานะคะอยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่งสาม บาท พอลงไปที่ ศูนย์จุดศูนย์เจ็ด เนี่ยมันก็จะติดลบไปถึง สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลย เช่นเดียวกันถ้าเกิดว่าเราซื้อตั้งแต่ราคา ศูนย์จุดศูนย์เจ็ด แล้วราคาเนี่ยบวกขึ้นไปได้ที่ ศูนย์จุดหนึ่งสาม ซึ่งมาอยู่ในหุ้นน่ะเปอร์เซ็นต์น่ะมันพุ่งขึ้นมาเยอะไงมันก็จะแบบขาดทุนเยอะเวลาบวกก็บวกเยอะแต่มันเสี่ยงสูงมากทุกคนการที่เราจะลงทุนหุ้นเนี่ยไปเรียนก่อนนะคะเพราะว่าค่าเรียนเนี่ยไม่ได้แพงเท่ากับที่เราไปมั่วแล้วขาดทุนหนักแบบนี้แน่นอนนะคะไม่แปลกใจที่ทำไมถึงท้อก็ดูซื้อหุ้นแต่ละตัวดิ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง บาทไปซื้อได้ยังไงเนี่ยแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด save คลิปนี้นะคะรวมไปถึงกดติดตามไอไว้ด้วยเพราะว่าจะมีข้อมูลหุ้นดีๆรวมไปถึงการอัปเดตข่าวสารในตลาดหุ้นมาให้กับเพื่อนๆใน TathichaTrader ทุกๆช่องทางค่ะส่วนใครที่อยากจะเปิดพอร์ตลงทุนหุ้นนะคะก็อยากจะให้เพื่อนๆเนี่ยคลิกไปดูคลิปเก่าๆของไอที่ทำไว้นะคะก็มีคลิปที่ทำไว้แล้วแล้วก็สามารถที่จะคลิกลิงก์หน้าโปรไฟล์ที่ได้แปะ bio ไว้ให้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะอย่าลงทุนหุ้น penny stock นะมือใหม่นะศึกษาก่อน